ผมเคยเห็นคนพิการ ผมพยายามหลีกหนี ดูถูกเขา และเหยียดหยามเขา ในคนที่คิดแบบนั้น ซึ่งผมพอพิการขึ้นมา ผมกลับโดนดูถูก และผมก็รู้ด้วยว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไง ในการรับใช้ชาติในครั้งนี้คือเราทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อเราจะได้รับใช้ชาติในรูปแบบของนักกีฬาอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการสปอตไลท์นะครับรายการที่จะเป็นแสงสว่างส่องไปที่ช่องว่างของความไม่เข้าใจระหว่างคนพิการและคนทั่วไปให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับแล้วก็พยายามจะลดช่องว่างตรงนี้เป็นตัวกลางเชื่อมช่องว่างตรงนี้ให้เล็กลงแล้วก็แคบลงมากที่สุดนะครับผ่านเรื่องราวชีวิตของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยนะครับ สปอตไลท์ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของนักกีฬายิงปืนคนพิการทีมชาติไทยนะครับที่มีชื่อว่าอนุสรณ์ ไชยชำนาญในอดีตเองนั้นอนุสรณ์ก็เคยรับใช้ชาติมาแล้วนะครับในฐานะของทหารดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะครับอนุสรณ์ก็ได้รับผลกระทบทำให้ตัวเองนั้นกลายมาเป็นคนพิการ ความฝันความหวังก็ไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะครับ แต่หลังจากได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้งในฐานะของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยก็เริ่มมีความหวังมีความฝันขึ้นมานะครับและความฝันนั้นก็ใกล้ที่จะเป็นจริงในวันนี้นะครับคุณผู้ชมไม่เพียงจะได้เรียนรู้เรื่องของพลังในการต่อสู้พลังในการก้าวข้ามขีดจำกัดความหวังต่างๆที่อนุสรณ์จะมอบให้นะครับคุณผู้ชมก็ยังจะเข้าใจเรื่องราวชีวิตของคนพิการมากขึ้นครับ แล้วอย่างพี่ทำไมถึงเลือกมากีฬายิงปืนนะครับพี่
ชอบครับ
เราได้ใช้ทักษะตอนเป็นทหาร เอามา ประยุกต์ใช้ในกีฬายิงปืนบ้างไหมครับพี่
เอามาเพราะว่า ในกฎของทหารคือการ มีระเบียบ
ครับ
ในการมีวินัยในการยิงปืนแล้วก็เทคนิคต่างๆคือ การเล็งการเหนี่ยวไกอะไรพวกนี้ก็เอาอาศัยเทคนิคตรงนั้นมาประยุกต์ใช้กับกีฬา
แล้วมันต้องปรับอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
แค่ปรับเปลี่ยนนิดเดียวไม่เยอะครับ
แต่เรื่องความแม่นเราแม่นอยู่แล้วเนาะ
ยังไม่พอ
<laughs> จากเหตุการณ์ครั้งนั้นมันมีผลกระทบกับร่างกายตรงไหนบ้างครับ
มีแขนซ้ายแล้วก็ขาซ้ายขาซ้ายนี่ขาดใต้เข่าครับคือตอนแรกไม่ขาดแต่ว่าแรงระเบิดมันทำให้กระดูกแตกละเอียดเลยต้องตัดใต้เข่า แล้วส่วนแขนนี่คือกระดูกละเอียดเลยครับไม่เหลือแต่กระดูกเนื้อ
อ๋อคือแขนซ้าย
ใช่ครับ
แขนซ้าย
ใช่
แล้วก็นิ้วขวา
นิ้วขวานี่จะ แรงกระแทกของระเบิด ก็หูข้างซ้ายดับครับ
ฝั่งซ้ายตอนนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้ยินเลยฮะ
ไม่ได้ยินครับ
สนิทเลย พี่อนุสรณ์ครับเล่าให้ฟังหน่อยตอนรับใช้ชาติในฐานะทหารเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมอายุ 18 ก็สมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์นะครับสังกัดของทหารเรือ แล้วก็ มาประจำการอยู่ที่ค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาส
ครับ
เนื่องจากมีเหตุสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ช่วงนั้นก็เหตุการณ์ก็รุนแรงครับ ก็ช่วงเดือนสิงหาคม ปี 2547
ครับ
ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น ในตอนนั้นผม กำลังทำปฏิบัติหน้าที่รปภ.ครู แล้วก็จ่ายเสบียงอาหารไปด้วยระหว่างที่รอรถเพื่อจะมารับจะหลังจากรปภ.ครูเสร็จก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น
วันที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นร่างกายตัวเองตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกในตอนนั้นเลย เห็นสภาพร่างกายอยากฆ่าตัวตายครับ ไม่อยากอยู่มันถ้าอยู่ไปก็ลำบาก
แล้วผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงครับ
คือมันมีความคิดหนึ่งครับที่แวบเข้ามาคือแล้วแม่จะอยู่ยังไง เลยตัดสินใจที่ว่าอยากจะอยู่ต่อ แม่คอยดูแลทุกอย่าง
ครับ
ผมก็ เป็นสงสาร อยากจะทำอะไรให้แกบ้าง
ครับ
น้ำตาแม่หนึ่งหยดก็ ทำให้เราสะเทือนแล้วเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เลยปล่อยให้เขารักษาไป ดีที่มีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำใจ ก็แม่ก็ไปปรึกษาทาง หน่วยงาน พอดีสบต.มาเยี่ยมทางหน่วยงานของสบต.เขาติดต่อมาที่นราธิวาสหน่วยงานที่เกี่ยวกับคนพิการนะเขาก็บอกว่าลองไปดูสิ ลองไปดูว่าชอบกีฬาอะไรบ้าง ก็เลยเข้าขึ้นไปกรุงเทพ
ทางสอบต. 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาติดต่อเข้ามาครับว่ามีโครงการหนึ่งที่จะเอาผู้ประสบเหตุใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเข้ามาดูกีฬาก็เลยตัดสินใจว่าลองดูนะพอรู้ว่ามันมีกีฬาชนิดกีฬายิงปืนผมซึ่งเป็นทหารอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจเอายิงปืนเลยหลังจากนั้นจากกลับมาประมาณ 4-5 เดือนถูกเรียกตัวให้มาคัดตัวเข้าทีมชาติ
อืม
ติดตั้งแต่ตรงนั้นมา
ครับ ตอนนั้นปีอะไรครับพี่จำได้ไหมเอ่ย
ปี 2015 ครับ
ครับ ตอนนี้เตรียมไปทัวร์นาเมนต์ไหนครับ
World Championship ที่ประเทศดูไบครับ
และก่อนหน้านี้ดีกรีการแข่งขันที่พี่เคยผ่านมาแล้วมีอะไรบ้างครับ
ที่ผ่านมาแมตช์ของปีนี้ก็จะเป็น 2022 ชานตาลูปที่ฝรั่งเศส
อืม
ก็ได้เหรียญทองมา
อืม
ก็พร้อมกับโควต้าพาราลิมปิกด้วย ก็ก่อนหน้านั้นปี 2015 ก็เหรียญทองอาเซียนพาราเกมที่ประเทศสิงคโปร์
ครับ
2019 เอเชียนพาราเกมที่ประเทศอินโดนีเซียได้เหรียญ1เหรียญทองกับ2เหรียญเงิน
ครับ พี่บอกว่าพี่กำลังจะไปแข่งในฐานะที่ผมเป็นคนทั่วไปไม่ได้ติดตามข่าวของพาราลิมปิกหรือนักกีฬาคนพิการในมุมพี่เองพี่คิดว่าคนทั่วไป จะรู้ไหมครับว่า คนพิการมีการแข่งขัน
เมื่อก่อนนะครับมัน ยากครับเพราะว่าสื่อยังเข้าไม่ถึงแต่ตอนนี้พอจะรู้บ้าง
อืม
ที่เป็นแมตช์อาเซียน
อืม
เอเชียนแล้วก็พาราเกมแต่แมตช์ย่อยๆที่นักกีฬาเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วไปแข่งขันเพื่อ
ครับ
qualify คะแนนของตัวเองตอนนี้แมตช์พวกนี้จะเป็นแมตช์เล็กๆไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่
อืม
ถ้าในความคิดเห็นของผมก็ มันเป็นกีฬาที่ว่า แข่งปุ๊บลืมปั๊บ
อืม
ซึ่งมันต่างจากคนปกติว่า
อืม
เขาไม่มีลืม
อืม
เขาสามารถ support
ครับ
สามารถเป็นสปอนเซอร์ให้ตลอด
อืม
ได้ทั้งปี
ครับ
คือผมไม่สนใจแข่งเสร็จก็กลับมาฝึกซ้อมเพื่อแก้ไขปัญหาส่วนตัวของตัวเองเฮ้ยเราไปแข่งนะมันรู้สึกว่า
อืม ครับ
มันพลาด
ครับ
อะไรก็เอาจุดนั้นมาแก้ไข
มุมหนึ่งก็เคยรับใช้ชาติในฐานะเป็นทหาร
ครับ
มุมหนึ่งรับใช้ชาติในฐานะเป็น
นักกีฬา
นักกีฬา
ครับ
ความรู้สึกเหมือนหรือต่างกันยังไงครับพี่
ความรู้สึกไม่ต่างกันครับ
อืม
ในการเป็นทหารที่รับใช้ชาติคือเรารักษาประเทศรักษาดินแดน
ครับ
กับการที่มาอยู่เป็นนักกีฬา
ครับ
สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ มันทำให้เรามีความภาคภูมิใจ
อืม
แล้วครอบครัวก็จะมีความภาคภูมิใจด้วย
ครับ
ในการรับใช้ชาติในครั้งนี้คือเราทำหน้าที่ให้เต็มที่เพื่อเราจะได้รับใช้ชาติในรูปแบบของนักกีฬาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ความภูมิใจไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
อืมครับ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การมาเป็นนักกีฬาคนพิการทีมชาติเปลี่ยนอะไรชีวิตพี่บ้างครับ
เปลี่ยนเยอะมาก
อืม
หนึ่งผมเป็นทหารเก่าที่ได้รับเหตุจาก3จังหวัดก่อนหน้านั้นอยากจะไปอยู่ในหน่วยของมนุษย์กบ
ครับ
หน่วยซิลพอเกิดเหตุมันดับฝันผมไปพอได้ขึ้นมาเป็นนักกีฬาคนพิการมันสามารถทำให้ผมเนี่ยฝันขึ้นใหม่ได้คือได้รับใช้ชาติครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ที่จะดูแลพ่อแม่ น้อง
อืม
ลูกได้อีกครั้งหนึ่ง ก็สามารถสร้างชีวิตใหม่
อาคารนี้พี่มาอยู่ตั้งแต่ปีไหนฮะ
เพิ่งเข้ามาอยู่เมื่อต้นปีที่แล้ว
แล้วก่อนหน้านั้นเก็บตัวนี่เก็บตัวยังไงครับ
ก็เวลามีแมตช์แข่งก็จะเรียกเก็บตัว
ครับตอนนี้มีกี่คนนะครับนักกีฬายิงปืน
ตอนนี้ รวมทั้งทีมชาติแล้วก็ นักกีฬาพัฒนา
ครับ
ก็อยู่ตรงนี้รวม 24 25
ตอนนี้เราใช้ชีวิตเหมือนนักกีฬาไหมพี่เก็บตัวใช้ชีวิตอยู่นี่เลย
อยู่นี่เลยครับใครที่อยู่บ้านไกลแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย
ครับ อืม
เหมือนตรงนี้คือบ้านหลังที่2
ครับ
หลังหนึ่ง
พอมาเก็บตัวเหมือนนักกีฬาอาชีพเลยมันได้มีใช้ชีวิตออกไปข้างนอกหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับพี่
ก็มีครับถ้าเราไปแข่งต่างประเทศกลับมาเขาจะปล่อยให้พัก7วัน5วัน
ครับ อืม
ในช่วง7วัน5วันคือถ้าเราเครียดเกินไปเราก็สามารถออกไปได้
ครับ เวลาไปแข่งที่ต่างประเทศอะพี่ที่เมืองนอกเราไปเห็นบ้านเมืองเขาเห็นสวัสดิการต่างๆสำหรับสวัสดิการ ของคนพิการเนี่ยต่างหรือเหมือนกับเมืองไทยยังไงบ้างครับ
ต่างกันเยอะครับเขา ดูแลนักกีฬาหรือว่าคนพิการเนี่ยเท่าเทียมกับคนปกติเลยคนปกติได้เท่าไหร่คนพิการได้เท่านั้น
ในช่วง5ปีที่ผ่านมาพี่เห็นพัฒนาการเรื่องการดูแลเรื่องสวัสดิการดีขึ้นหรือปรับขึ้นยังไงบ้างไหมครับพี่
ก็ที่ผมได้เข้ามาในวงการกีฬา
ครับ
ผมเห็นการพัฒนา
อืม
สวัสดิการต่างๆให้นักกีฬาคนพิการ เพิ่มมากขึ้น ค่าเหรียญเพิ่มขึ้นมีสวัสดิการต่างๆการเดินทางอะไรพวกนี้
ครับ อืม
สวัสดิการตามถนนอะไรพวกนี้มีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
รถนี่พี่ต้องเอามาดัดแปลงไหม
ไม่ต้องดัดเลย
และเคยขับไปเที่ยวไหมฮะ
ไป ขับลงใต้ขึ้นเหนือ ขับหมดแล้วครับ
ผ่านมาหลายที่หลายประเทศอย่างเงี้ยพี่พวกสาธารณูปโภคในไทยสำหรับคนพิการพี่ว่า พร้อมหรือไม่พร้อมยังไงบ้าง
บางพื้นที่พร้อมครับ
ครับ
บางพื้นที่ยัง ไม่เท่าไหร่ครับ
เคยคุยกับเพื่อนๆคนพิการด้วยกันไหมครับว่าเรื่องไหนเนาะที่อยากให้มีนโยบายมาทำหรืออยากให้ คนในสังคมเข้าใจคนพิการมากที่สุด
เวลานักกีฬาเวลาไปเที่ยวอะไรพวกนี้อยากได้ให้ที่พักเขามีพื้นที่ที่ว่าสำหรับ
ครับ
วีลแชร์
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวก็ให้มีพื้นที่สำหรับวีลแชร์ได้ปั่น
ครับ
ได้เข้าไปถึงพื้นที่ ให้มากที่สุดนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าบางครั้งเวลาจะไปเที่ยวที่สวยๆที่หนึ่ง มันเป็นบันไดขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้ววีลแชร์ขึ้นไม่ได้
อืม ครับแล้วพี่ชอบออกไปข้างนอกไหมโดยส่วนตัว
คือถ้ามีเวลาเยอะก็จะออก
ครับ
ชอบฟังเสียงทะเล
ครับ ทะเลบอกให้สู้ๆไง
เสียง
<laughs> พฤติกรรมไหนที่ไม่อยากให้คนทั่วไปอย่าทำแบบนี้เลยมันทำให้คนพิการรู้สึกว่าแบบไม่อยากออกมาใช้ชีวิตข้างนอก
ไม่อยากให้เขารังเกียจและเหยียดหยามเขา
อืม
เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีค่า
ครับครับ
ไม่อยากจะพบหน้าผู้คนทั่วไปทำให้เขา ตกต่ำเรื่อยๆสมาความคิดต่างๆเป็นแง่ลบไปหมดเมื่อก่อนผมเคยเห็นคนพิการผมพยายามหลีกหนี ดูถูกเขา และเหยียดหยามเขาในคนที่คิดแบบนั้นซึ่งผมพอพิการขึ้นมาผมกลับโดนดูถูกและผมก็รู้ด้วยว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไง
ในวันนี้เราเข้าใจคนพิการแล้วคำไหนที่รู้สึกว่าเป็นการบูลลี่คนพิการบ้าง
ไอ้ด้วนไอ้พิการ
อืม
แค่นี้มันก็เจ็บเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ว่าใครต่อใครก็เจ็บ
อืม
อย่าไป พูดถึงจุดด้อยของเขา
ครับ
พยายามส่งเสริมเขาให้ดีมากกว่า
ครับ
ไอ้พิการคือไปด่าเขา แต่คนพิการคือคนที่พิการแล้วสามารถสร้างคุณค่าได้
และการมาเป็นนักกีฬานี่มันช่วยเพิ่มความมั่นใจขึ้นไหมครับ
คือเมื่อก่อนผมจะใส่แขนเทียมเพราะผมอาย
ครับ
เพราะผมกลัวว่าเขาจะดูถูกแต่พอมาเป็นนักกีฬาคนพิการผมยอมถอดแขนตั้งไว้บ้านเลยเพราะว่า เรามาทำหน้าที่รับใช้ชาติเรามีความมุ่งมั่น
อืม ครับ
เรามีเกียรติที่จะรับใช้ชาติในหน้าที่ของนักกีฬา
ครับ
คือใครจะว่าอะไรสายตาต่างๆทั้งหมดเราไม่แคร์เรามีคนพิการเยอะ และเป็นหน้าเป็นตาเชิดชูของคนพิการอยู่
ครับ
มันทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยคนพิการก็ไม่ใช่ด้อยค่าอย่างที่บางคนเขามองดู
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ วันนี้เฉิดแฉะหน่อยนะครับวันนี้มาช่วงหน้าฝนนะครับและที่กำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่ใกล้จะเป็นจริงของอนุสรณ์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ความฝันความหวังของตัวเองนั้น อาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ตั้งใจไว้เพราะเหตุการณ์ความไม่สงบทำให้ตัวเองเป็นผู้พิการนะครับแต่หลังจากมีโอกาสได้กลับมารับใช้ชาติในฐานะของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยความฝันก็เริ่มที่จะเป็นจริงขึ้นมาอีกครั้งนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นบทพิสูจน์ทำให้คนทั่วไปเห็นได้เป็นอย่างดีนะครับว่าจริงๆแล้วคนพิการทุกคนนั้นมีศักยภาพแล้วก็สามารถทำบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้นำครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ อันนี้ใกล้เสร็จยังพี่
อันนี้อยู่ประมาณ 80% แล้วครับ
ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
ในล็อกแต่ละล็อกนะครับ ไว้ให้เขาเช่า
อันนี้คือแบ่งให้เช่า
แบ่งให้เช่าครับ
ครับ
ส่วนด้านหน้า เนี้ย
ครับ
แม่จะไว้ขายของแล้วก็แบ่งล็อกให้เช่าอีกส่วนหนึ่ง
อืม อืมอืมอืมครับ
เพื่อว่าจะได้ให้คนหลายๆคนเขามา ได้สร้างได้อาชีพได้มีเงินเลี้ยงชีพต่อ
ครับ อืม ครับต้นทุนพวกนี้ธุรกิจตรงนี้ถ้าผมพูดว่ามันคือน้ำพักน้ำแรงจากการเล่นกีฬาได้ไหม
ใช่ครับเพราะว่าพอเบี้ยเลี้ยงออกเงินเดือนออกก็จะเอาเงินส่วน ที่จ่ายหนี้สินเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะเอามาลงนี้หมดเลย
ครับ อืม
เอามาลงเพื่อ ให้เป็นเงินที่ว่าต่อยอดขึ้นมา
ครับ
หลายๆอย่างคือเรามีฝันใหม่
ครับ
โดยตั้งเป้าจุดหมายสร้างเป้าหมายมาให้ยิ่งใหญ่อยากจะทำบ้านหลังหนึ่ง ให้อยู่พ่อแม่ลูก
ครับ
แล้วก็ มี ที่ที่หนึ่งที่จะทำสวนปลูกไร่ไถนาอะไรพวกนี้
อืม ครับ
แล้วก็ค้าขาย
อืม
คือจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้แม่ สบายขึ้น
ครับ
ให้น้องสบายขึ้นให้ครอบครัวสบายขึ้น
ครับ
แม่ภูมิใจมาก ภูมิใจที่เขาได้ทำได้ เขาสู้ชีวิต เขาทำได้โดยที่ว่า มันรวดเร็ว เราก็เลย ลูกเราสู้ได้แล้วเขาไม่อายใครแล้ว เขาทำเพื่อตัวเขาเองแล้วก็ทำเพื่อประเทศด้วย เขาทำชื่อเสียงให้ประเทศได้ เราก็ภูมิใจ ลูกก็ส่งเงินเดือนให้ คือใช้จ่ายแม่ขอเท่าไหร่แม่ก็ให้ลูกก็ให้ ให้บ่อยให้ทุกเดือน
ตอนนี้เป้าหมายคืออะไรครับ
เป้าหมายของผมคือ เอาเหรียญพาราสักเหรียญหนึ่ง เพื่อมารวมกันให้เป็น3เหรียญ คือ เหรียญทองพาราลิมปิก
ตั้งเป้าไว้ที่ไหนครับ
ปารีสนะครับ
ที่ฝรั่งเศสเนาะ
ใช่ครับ
นี่ถ้าสมมุติไม่ได้เข้ามาในเป็นนักกีฬาคนพิการความฝันที่พี่เคยบอกพวกนี้มันจะเป็นจริงไหมครับ
คงไม่ได้อะไรเลย ผมก็ใช้ชีวิตทิ้งไปวันๆ
และพี่คิดว่าตัวเองเป็นแบบเป็นตัวแทนให้คนในสังคมกลับมามองคนพิการและนักกีฬาคนพิการเพิ่มมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ก็ผมก็อยากจะ ให้คนพิการทั่วไปเลย
ครับ
อย่าไปแคร์สายตาผู้คน หรือคนที่เขาดูหมิ่นดูเหยียดหยามเราพยายามสร้างตัวเอง ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ทำตามฝันที่เราอยากทำเราทำอะไรก็ได้
ครับ
เราทำให้เขาเห็นว่าเรามีคุณค่าแค่นั้นเองครับทำทุกอย่างตามฝันตามที่เราอยากจะทำและทำให้ดีที่สุด
ครับ
ทุกอย่างมันจะส่งผลมากับความคิดทุกอย่างในตัวเลย
อันนี้ในมุมที่เราจะบอกเพื่อนคนพิการด้วยกันถ้าในมุมที่ อยากจะบอกคนทั่วไปในสังคมนะครับเวลาเจอคนพิการเวลาเห็นคนพิการทั่วไปที่ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ไม่ว่าคนพิการหรือไม่พิการทุกคนมีค่าเท่ากันคนพิการ มีดีมากกว่าที่คิดนะ
อืม
และสร้างคุณค่าได้ยิ่งใหญ่ด้วย
ครับครับ
ช่วยส่งเสริมเขา
อืม
และสนับสนุนเขา
ครับ
คนพิการเขาจะได้มีกำลังใจที่จะทุ่มเทในการทำสิ่งอะไรสักอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา
ครับ
หรือ ที่ไม่เป็นนักกีฬาถ้ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกันทุกอย่างร่มรื่นเลยครับคนปกติคนพิการถ้าเท่าเทียมกันได้ ทุกคนก็อยู่ร่วมกันมีความสุขเหมือนกัน